เรามาสอนแล้วเด็กไม่ดีขึ้น สอนแล้วเด็กไม่ชอบ แปลว่าเราคือครูทั่วไป แต่มันจะดีไหมถ้าเราเข้ามาแล้ว เด็กรักที่จะเรียนมากขึ้น เด็กพยายามที่จะเรียนรู้มากขึ้น นี่คือครูมืออาชีพที่เหนือจากครูทั่วไป คณิตศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปคิดว่าเครื่องคิดเลข ถ้ามันเป็นเครื่องคิดเลขเราไม่ต้องสอนหรอก ปัจจุบันจิ้มเครื่องก็มันออกหมดแล้ว ต้องสอนความคิด สอนความเข้าใจ สอนตรรกะ สอนการคิดอย่างมีระดับขั้นตอน
ตอนแรกไม่ได้ชอบวิชาคณิตศาสตร์
ยากขนาดที่เกรดหนูตกลงไปถึงเกรด 1.5
ครูวิสุทธิ์เป็นคนที่สอนสนุกแล้วก็น่าเรียนนะคะ
วิชาคณิตเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆในการเรียนแต่ละคาบมาเรียนกับครูวิสุทธิ์2คาบรู้สึกว่าเวลาสั้นมากๆเลยไม่อยากให้หายไปเลยค่ะ
เป็นครูคนหนึ่งที่สร้างอุดมคติในการเรียนคณิตศาสตร์ให้มันสนุกขึ้น มีความเป็นกันเองมากขึ้น
แกไม่สนใจว่าคำตอบเราได้แบบไหน แต่ว่าเราต้องอธิบายให้แกฟังว่าเราเอามายังไง
มีทั้งสูตรลัดอะไรต่างๆ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงด้วยค่ะ
ชอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วพอได้เรียนกับครูวิสุทธิ์ทำให้รู้สึกว่าชื่นชอบมากยิ่งขึ้น
อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ รายวิชาคณิตศาสตร์นั้นมีความจำเป็นสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเรามามองการจัดการศึกษาในปัจจุบันนี้จะพบว่ายังไม่พัฒนาเท่าที่ควร ดังนั้นข้าพเจ้าเริ่มต้นด้วยการศึกษาแนวคิดทฤษฎีตลอดจนงานวิจัยของนักการศึกษาต่างๆ เพื่อจะดูองค์ความรู้ที่จะมาพัฒนาการศึกษาของรายวิชาคณิตศาสตร์ที่รับผิดชอบ พบว่าควรจะเริ่มต้นด้วยการกระตุ้นหรือสร้างให้เขาอยากที่จะเรียนรู้หรือรักในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้ก่อน หลังจากนั้นค่อยเชื่อมโยงไปสู่บริบทหรือการนำไปใช้ในชีวิตจริงทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่ชื่อว่า M&M การจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยแนวคิดเปิดใจให้รักในการเรียนรู้ และเชื่อมโยงองค์ความรู้สู่ความยั่งยืนนั่นเองครับ สำหรับนวัตกรรม M&M นั้นจะเริ่มต้นด้วยระยะที่ 1 ก็คือการเปิดใจให้รักในสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้ เริ่มด้วย M ตัวแรกก็คือเทคนิคเมดลีกซึ่งเป็นเทคนิคที่ได้รูปแบบหรือแนวคิดมาจากเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกที่นักเรียนชื่นชอบในปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งรูปแบบต่างๆนี้จะเริ่มต้นด้วยขั้นตอนย่อย 5 ขั้นตอนประกอบด้วยขั้นที่ 1 ก็คือขั้นของการฟอร์มทีม ซึ่งเป็นการคละนักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกันมาช่วยกันภายในทีมเดียวกัน ขั้นที่ 2 เป็นขั้นของการเปิดฤดูกาลเป็นการชี้แจงกติกาและสิ่งที่นักเรียนจะได้รับเมื่อทำการแข่งขันเมดลีกขั้นที่ 3 ขั้นของการแข่งขันเมดลีกซึ่งจะมีความสำคัญและเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ด้วยการทำโจทย์แข่งขันมีดนตรีประกอบสร้างความเร้าใจนั่นเองครับและขั้นที่ 4 ขั้นของการชิงถ้วย FA ครับเป็นการทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนผ่านมา และขั้นที่ 5 ขั้นของการปิดฤดูกาลเป็นการสรุปองค์ความรู้ที่ได้เรียนมา และก็มอบรางวัลเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจกับนักเรียนในการเรียนรู้ทั้งหมดที่ผ่านมานั่นเองครับ เมื่อผ่านการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วย M ตัวแรกคือเทคนิคเมดลีกมาแล้ว ระยะที่ 2 ของ M&M ก็คือมีสุขโมเดล เป็นรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงองค์ความรู้คณิตศาสตร์ในชั้นเรียนไปสู่บริบทของโลกจริง ในส่วนของอาชีพของผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนภูมิปัญญาและประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่นักเรียนอาศัยอยู่ ซึ่งกระบวนการของมีสุขโมเดลนั้นประกอบด้วย 5 ขั้นตอนย่อย ขั้นตอนที่ 1 เป็นการสร้างสรรค์ด้วยโครงงานน้อยหรือ mini project เป็นการหยิบโจทย์หรือแบบฝึกหัดท้ายบทของนักเรียนมาปรับให้เป็นปัญหาปลายเปิด แล้วมีการสร้างสรรค์ลักษณะของขั้นตอนหรือกระบวนการของโครงงานอย่างง่ายๆเข้าไปกับนักเรียน หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นที่ 2 ของมีสุขโมเดล หรือเป็นการร้อยเรียงจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการนำพานักเรียนเข้าไปเรียนรู้ภูมิปัญญาอาชีพของผู้ปกครองของนักเรียน เพื่อศึกษาและเก็บข้อมูลมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการศึกษาในรูปของโครงงานคณิตศาสตร์ต่อไป ซึ่งการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นทำให้นักเรียนสามารถจะเชื่อมโยงกับผู้ปกครอง ภูมิปัญญาและบริบทต่างๆของโรงเรียนและชุมชนได้อย่างลงตัวสำหรับขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนของการคัดสิ่งที่สนใจไปวางแผนหรือ selection and planning ของมีสุขโมเดลนั้น นักเรียนแต่ละกลุ่มจะต้องเลือกในสิ่งที่เขาสนใจ มาออกแบบและวางแผน พร้อมทั้งนำเสนอหน้าชั้นเรียนเพื่อให้เพื่อนๆในชั้นเรียนได้เติมเต็มแผนหรือเค้าโครงก่อนที่จะออกไปศึกษาในรูปของโครงงานเต็มรูปแบบ และขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนของการจัดทำเป็นโครงงานคณิตศาสตร์หรือ using mathematics project นั้น เป็นขั้นตอนของการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ ตามแผนหรือเค้าโครงที่ได้วางเอาไว้ ซึ่งการศึกษาดังกล่าวนั้นจะต้องเก็บข้อมูลและต้องใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งซึ่งจะต้องจัดทำและสรุปเป็นรูปเล่มรายงานโครงงานต่อไป และเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 ก็คือ ขั้นตอนของการประสานองค์ความรู้สู่การแบ่งปันหรือ knowledge sharing เป็นการนำเสนอข้อมูลที่ได้ศึกษามาในรูปของโครงงานให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้ร่วมกันประเมินและเติมเต็ม และเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งขั้นตอนนี้จะมีขั้นตอนย่อยที่สำคัญอยู่หนึ่งขั้นตอน ก็คือนักเรียนจะต้องนำองค์ความรู้ที่ศึกษามาไปบอกกล่าวหรือนำให้เสนอกับชุมชนหรือผู้ปกครองให้เห็นว่าสิ่งที่เรียนสามารถจะพัฒนาหรือเพิ่มประสิทธิภาพหรือมูลค่าให้กับอาชีพหรือท้องถิ่นได้อย่างลงตัว ซึ่งกระบวนการของมีสุขโมเดลนั้น เป็นการสร้างองค์ความรู้ของชั้นเรียนเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ในลักษณะของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้สู่ความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองครับ หลังจากนำนวัตกรรม M&M ไปทดลองใช้ พบว่าสามารถพัฒนาผู้เรียนทั้งในส่วนของผลสัมฤทธิ์ทักษะกระบวนการ และก็สมรรถนะที่จำเป็นพัฒนาขึ้นดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างผลงานที่เกิดจาก M&M เช่น โครงงานคณิตศาสตร์ในส่วนของการศึกษาเรื่องขนมครกหรือศึกษาเรื่องของหนังตะลุง หรือศึกษาในเรื่องของระบบป่าชายเลน โดยใช้องค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปตอบโจทย์ในสิ่งที่พบเจอในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ M&M ได้ขยายไปสู่องค์ความรู้และเพื่อนครูต่างๆ ในรูปแบบของการจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หรือการตีพิมพ์เป็นบทความวิชาการต่างๆ รวมทั้งได้รับการตีพิมพ์เป็นหนังสือโดยสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งในส่วนของเมดลีกและก็มีสุขโมเดล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น และในปัจจุบันนี้ M&M ได้รับการจดลิขสิทธิ์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เพื่อคุณครูสามารถอ้างอิงและนำไปปรับใช้อย่างมีความน่าเชื่อถือ และเกิดเป็นรูปธรรมที่ดีต่อการเรียนการสอนต่อไปนะครับ
มารู้จักมีสุขโมเดล ก็สามารถที่จะเอาตัว mini project เนี่ยไปปรับใช้สร้างความสุขให้กับเด็กๆ
นำวิธีการของครูวิสุทธ์ไปใช้ก็ทำให้เรามีความสุขที่จะได้สอนนักเรียนก็มีความสุขที่จะได้เรียนพอได้ยินคำว่าอยากเรียนคณิตศาสตร์เราก็รู้สึกดีด้วยอะค่ะ
ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนใน วิชาที่สอนแล้วก็ในเรื่องที่สอนนะคะนักเรียนก็มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น นอกเหนือจากผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นแล้ว นักเรียนยังมีความสุขแล้วก็สนุกสนาน
กระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นกระบวนการที่มุ่งไปที่การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน สามารถจะนำกระบวนการนี้ไปพัฒนาต่อยอด ทุกคนสามารถจะนำไปปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม
นำนวัตกรรม M&M ไปใช้เขาก็สนุกสนานมีเจตคติที่ดีรักภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น
แบ่งกลุ่มเด็กเก่งเด็กอ่อนให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเล่นเกมเกี่ยวกับคำศัพท์แล้วก็ให้เด็กเก็บคะแนนปลายเทอมแล้วก็จะมีการรวมคะแนนพอเขามีรางวัลชนะเขาก็จะเกิดความดีใจแล้วรู้สึกว่าการเรียนการสอนภาษาจีนเขาอยากจะเรียนมากขึ้นนะคะ
ผมได้สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาภาษาไทยพื้นฐาน ได้นำเทคนิคในตรงนี้นะครับมาปรับใช้ในส่วนของมินิโปรเจกต์สามารถเชื่อมโยงกับนักเรียนให้นักเรียนได้เขียนรายงานเชิงวิชาการได้
ครูวิสุทธ์เป็นการแข่งขันคณิตศาสตร์ที่เป็นแบบเป็นช็อตๆดิฉันได้นำเอามาปรับในการเรียนการสอนภาษาไทยก็ใช้ระบบกลุ่มเข้าช่วย ปรากฏว่านักเรียนก็มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีการยกมืออยากจะมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
จากการอบรมดังกล่าวก็ทำให้เกิดเครือข่ายทางการเรียนรู้ แล้วก็มีผู้ที่สนใจนำองค์ความรู้ดังกล่าวไปปรับใช้ และเกิดเป็นกลุ่มเครือข่ายย่อยอีกทีที่นำไปใช้จริงในชั้นเรียนของตัวเอง ซึ่งผลที่ได้พบว่าผู้เรียนสนใจการเรียนรู้มากขึ้น ผู้เรียนสามารถจะนำความรู้ในชั้นเรียนไปพัฒนาหรือต่อยอดในชีวิตจริงได้อย่างเป็นรูปธรรม มีคุณครูนำไปปรับใช้ในทุกรายวิชาในทุกระดับชั้น
มินิโปรเจกต์สามารถที่ทำให้เด็กเข้าใจง่าย ใช้เวลาอันน้อยในการทำงานเป็นกลุ่ม และก็เป็นผลงานของโครงงานเล็ก ๆ ได้
Mini project เหมือนกับเราสอนคำศัพท์ แล้วก็สอน grammar เป็นบันไดขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วก็เขาอะสามารถจะไปต่อยอดในขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม จากแหล่งเรียนรู้ภายนอกได้ค่ะ
หลาย ๆ โรงเรียนสร้างการเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้ เกิดเป็นเครือข่ายที่ยั่งยืน ลักษณะของ PLC ที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเกิดฐานข้อมูลเป็นคลังความรู้ มีตัวเว็บไซต์ที่เรียกว่า www.learningbymnm.com ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของครูทุกคนที่จะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ เข้ามาฝากข้อมูล เข้ามาเผยแพร่ผลงาน เพื่อเพื่อนครูจะได้เข้ามาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้
ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามนะคะของโรงเรียนแล้วก็สาระสำคัญของความเป็นครูไม่ใช่ใครก็เป็นได้ แต่คุณครูวิสุทธ์เนี่ยสามารถจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่เป็นไม้เบื่อไม้เมา ซึ่งเด็กไม่ชอบนะคะ แต่คุณครูวิสุทธ์สามารถทำให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนอย่างเต็มใจ
จุดเด่นของท่านคือปรับห้องเรียนให้นักเรียนที่เขารู้สึกว่าไม่ได้เก่งหรือว่าเรียนอ่อนเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มขึ้น นักเรียนที่เขาเก่งและเด่นเนี่ยเขาก็ยอมรับในตัวของเพื่อนที่เรียนอ่อนได้ด้วย
หวังว่าจะเป็นตัว ขับเคลื่อนเล็กๆ เป็นฟันเฟืองที่จะเปลี่ยน mindset คณิตศาสตร์ที่ประเทศเรามันถูกปิดกั้นมานานนะให้มันเปลี่ยนนะแต่ว่าเราก็ทำได้ในมุมมองของเราอย่างนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นการจุดประกายหลายๆอย่าง ลูกศิษย์ที่จบออกไปหลายๆคนก็อยากเป็นครูคณิตศาสตร์เหมือนเราหลายๆคนก็เอาผลงานที่ทำผลงานเราไปต่อยอดเข้าสู่มหาวิทยาลัยอะไรต่างๆก็พอเห็นประโยชน์แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นเป็นรูปธรรมเหมือนกับวิชาอื่น แต่อย่างน้อยๆก็ดีกว่าเครียดอยู่ตลอดเวลาก็ปรับเปลี่ยนมุมมอง หวังว่านวัตกรรม M&M จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่คุณครูและผู้ที่สนใจจะนำไปปรับใช้เพื่อช่วยกันยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น ขอบคุณครับ